เราเป็นซึมเศร้าเพราะเราเป็น LGBTQ ครับ เราเก็บเรื่องนี้มา สิบ ปี เพราะเราไม่สามารถคุยให้พ่อแม่ฟังได้ เพราะเราห่วงความรู้สึกพ่อแม่กลัวรับไม่ได้ เราไม่กล้าคุยกับใครเรื่องนี้เลย แต่เรารู้สึกอึดอัดหลายที เราไม่รู้ว่าจะใช้ชีวิตไงต่อดีครับ และนี่คืออู่ซ่อมความรัก ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คุณอยู่กับพี่เข้มนะครับ เข้มมริวัฒน์นะ ช่างเข้มที่จะรับหน้าที่ซ่อมจิตใจของเพื่อนๆนะครับ เคสวันนี้เนี่ยที่พี่เข้มได้ยกตัวอย่างมาเนี่ยนะครับ มันใกล้เคียงกับหลายๆเคสที่มีคนเข้ามาปรึกษาปัญหาชีวิตพี่เข้มนะ แล้วก็มีหลายๆเคส เป็น pattern pattern หนึ่งแล้วกันนะครับ ที่มาปรึกษาปัญหาชีวิตนะครับ แต่ว่าเอาจริงๆต้องบอกก่อนว่าพี่เข้มจะให้คำปรึกษากว้างๆนะ โดยเฉพาะกับเคสเนี้ย เพราะพี่เข้มไม่ได้รู้ว่า เอ่อ ตัวตนของเขาตื้นลึกหนาบาง เขาเคยมีประสบการณ์วัยเด็กอะไรนะครับ ที่ทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยไม่กล้าที่จะพูดให้พ่อแม่ฟัง พ่อแม่ดุหรือเปล่าใช่ไหม เอ่อ เรากลัวรับไม่ได้ เป็นเพราะอะไร เพราะเราคาดหวังหรือเปล่า และอะไรล่ะในวัยเด็กที่สร้างให้เราคาดหวัง และความคาดหวังเหล่านั้น ที่มันเกิดขึ้นนะมันสมเหตุสมผลหรือเปล่า ไอ้เรื่องพวกนี้แต่ละเคสจะต้องมา เอ่อ เจาะกันลึกเลยนะครับ ว่าเราจะคุยกับพ่อแม่หรือจะไม่คุยหรือจะปล่อยมันอย่างนี้ต่อไปนะครับ แต่ทุกวิธีการแก้ปัญหาไม่มีถูกไม่มีผิดนะ อ่ะเดี๋ยวพี่เข้มจะขอวิเคราะห์แค่จากประสบการณ์นะครับ จากเคสที่พี่เข้มเคยให้คำปรึกษามาแล้วกันเนาะ เรื่องนี้ต้องแยกประเด็นก่อนนะครับ ที่จะตอบคำถาม อย่างแรกเลยเนี่ยถ้ามีคำว่าโรคนะครับ โรค โรคทางกาย โรคทางใจ ถ้าขึ้นชื่อว่าโรคแล้วเนี่ย คนที่จะมีสิทธิ์วินิจฉัยจ่ายยา จะต้องเป็นจิตแพทย์เท่านั้นนะครับ เอ่อ ผู้ให้คำปรึกษาจะต้องพูดแบบนี้ก่อน ซึ่งเขาไม่ได้ทอดทิ้งคุณนะ เขาแค่แค่ยื่นสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคุณนะครับ ก็คือคุณควรพบจิตแพทย์นะครับ จิตแพทย์จะสามารถทำการวินิจฉัยจ่ายยาได้ว่าคุณป่วยไม่ป่วยนะครับ ป่วยแล้วจะรักษายังไงนะครับ อาชีพคนอื่นๆเนี่ยอย่าไปทำนะครับ <laughs> ต้องพบแพทย์เท่านั้นนะ คนอื่นๆอย่าไปวินิจฉัยมั่วนะครับ บอกเห็นคนทำหน้าเศร้า อันนี้เป็นโรคซึมเศร้าอย่างนี้ไม่ได้นะ ผิดนะครับ ผิดกฎหมายนะ <laughs> คุณจะโดนจับได้นะ อันนี้คือเรื่องหนึ่งนะครับ ดังนั้นใครที่รู้สึกว่าตัวเองเป็นโรคซึมเศร้านะครับ พบจิตแพทย์นะครับ แล้วก็ถ้าจิตแพทย์เขาไม่ได้ทำจิตบำบัด หรือไม่ได้เคลียร์ ไม่ได้ counseling อะไรให้เรา เราก็ควรจะ refer ตัวเองเนี่ยไปพบนักจิตวิทยาการปรึกษาด้วย หรือบางคนที่ยังไม่ได้ป่วยเนี่ย แล้วก็เรารู้สึกว่าเราไม่สบายใจกับการใช้ชีวิต คุณสามารถพบนักจิตวิทยาการปรึกษาได้ ซึ่งมันเป็นคนละอาชีพกับจิตแพทย์นะเพื่อนๆนะ อันนี้คือประเด็นหนึ่ง ประเด็นป่วยนะครับ อีกประเด็นหนึ่งถ้ามีปัญหาชีวิตนะครับ ก็เรื่องนี้แหละนะครับ อาจจะไปคุยกับนักจิตวิทยาเขาอาจจะช่วยให้เราจัดการระบบความคิด อ่ะถ้าสมมุติว่าเคสนี้มาหาพี่เข้ม พี่เข้มจะดูอะไรบ้าง การที่เรารู้สึกว่า เราไม่ถูกยอมรับตัวตนนะครับ ตัวตนเราไม่ถูกยอมรับ มันทำให้คนคนหนึ่งเกิดความทุกข์ได้อย่างมากเลย ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ที่ตัวเองไม่ยอมรับตัวเอง หรือความรู้สึก ว่าคนอื่นไม่ยอมรับเรา ทำไมพี่เข้มใช้คำว่าความรู้สึก เพราะบางทีคนอื่นเขาอาจจะยอมรับเรา หรือเขาอาจจะไม่ได้สนใจว่าเราเป็นหรือไม่เป็น เขา เขารู้สึก โอเคอะ โอเคในสิ่งที่เราเป็นน่ะ แต่จิตของเราอะ เราคิดว่า อุ๊ย เขามองด้วยหางตา เขาต้องเกลียดเราแน่เลย เขาต้องรังเกียจแน่ๆ อย่างเงี้ยนะ มัน เราอาจจะไปเชื่อเสียงในหัวที่มันหวดตีตัวเองอยู่แล้ว ที่มันไม่ชอบตัวเองอยู่แล้ว เราก็จะเชื่อ อะไรเล็กๆน้อยๆเหล่านั้นได้ง่ายขึ้น นะครับ ดังนั้นต้องมาพิจารณาให้ดีก่อนนะครับ ว่าเออเหตุของปัญหามันเกิดจากอะไรนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องครอบครัว อันนี้เป็นเรื่องน่าเศร้า นะครับ ถ้าครอบครัวของเราเนี่ย คือมันแม้ว่ามันจะเป็นหน่วยสังคมเล็กๆ แต่มันมีความหมายในใจกับคนคนหนึ่งสูงมาก บางครั้งบางครอบครัวไม่ได้เป็น safe zone หรือบางครอบครัวเป็น safe zone นะ แต่จิตของเราอย่างที่บอกไปอะเนาะ เขาไม่ได้มองครอบครัวตัวเองเป็น safe zone <laughs> คืออาจจะไปเจอคำพูดบางอย่างมาแล้ว ตั้งแต่วัยเด็กอะเนาะ แล้วเด็กก็ฝังใจนะครับ อาจจะเป็นไปได้ ซึ่งมันก็อาจจะต้องมีการเคลียร์ปมปัญหา เคลียร์แผลใจ clean energy อะไรพวกนี้ก็แล้วแต่จะเรียกนะครับ บางครั้งตัวเราเองก็ปิดโอกาสตัวเอง นะ ด้วยความเชื่อบางอย่าง หรือบางคนอาจจะเชื่อจากบรรทัดฐานของสังคม สังคมยอมรับไม่ได้อะ ครอบครัวต้องยอมรับฉันไม่ได้แน่ๆเลย นะ บางทีอาจจะเกิดจากสื่อก็ได้ บางทีอาจจะเกิดจากวัยเรียนนะ เพื่อน เอ่อ สมัยม.ต้น ม.ปลายอะไรเงี้ย มันก็เด็กหัวโปก <laughs> มันก็พูดอะไรไม่รู้ใส่เรามา หรือบางคนก็ไม่ได้คิดอะไร แซวขำๆ แต่เราอะคิดเยอะอย่างเงี้ย เออ เราอะเก็บมาคิดมาก มันก็จะเพิ่มภาระอันหนักอึ้งให้กับความเชื่อฟูมฟักความเกลียดตัวเอง ความเซลฟ์เดาท์ ความหวาดระแวงสงสัยในตัวเองได้ รู้สึกว่าเราผิดบาปอย่างเงี้ยก็ได้ นะครับ ตรงเนี้ย นักจิตจะค่อยๆแก้ให้คุณทีละ step step นะครับ โอ้ มันเปรียบเสมือนแบบเชือกอะไรอย่างเงี้ยที่เราเคยเชื่อไว้เนาะ เขาจะค่อยๆแก้ ในกรณีเนี้ย พี่เข้มอยากจะถามคุณ นะ คุณเจ้าของโพสต์ หรือว่าใครก็ตามที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปเนี้ย แล้วเราเจอปัญหาแบบนี้อยู่ อย่างแรกเลยคือ การเป็น LGBTQ อ่ะ เป็นบุคลิกภาพหรือเป็นปัญหา อ่ะ อันนี้ อันนี้คำถามหนึ่งนะ คำถามที่สองคือ การที่ครอบครัวไม่ยอมรับเราอ่ะ มันเป็นความรู้สึกของเรา หรือมันมีเหตุผลอะไร แล้วมีอะไรบ้างไหมที่เราสามารถคัดง้างเหตุผลเหล่านั้นได้ นะ เออมันมี มันมีอะไรบ้างไหมที่เราสามารถคัดง้างเหตุผลเหล่านั้นได้ นะครับ เช่น เอ้ยบางทีครอบครัวเขาอาจจะเห็นความสำคัญของเรา เขาก็เลยเชียร์ให้เรา แบบว่า แต่งงาน ตามที่เขาชอบตามที่เขารักแล้วถ้าสมมุติว่าครอบครัวเราอะ ไม่ได้รังเกียจเราแบบที่เราคิดเลยเนี่ย ไอ้สิบกว่าปีนี้ก็คือ เราจ่าย จ่ายหนี้อะที่เราไม่ได้กู้ เอ๊ะมันคุ้มแล้วเหรอเราจ่ายหนี้ที่เราไม่ได้กู้อะ เขาเรียกว่าอะไรจ่ายดอกเออ จ่ายดอกค่าดอกก็คือเขาเรียกอะไรดอกเบี้ย กับจำนวนเงินที่เราไม่ได้กู้ นะ ลองเอาไป ชั่งน้ำหนักดูนะครับ หรือว่าถ้าครอบครัวเขารังเกียจเราล่ะ สมมุติ เอาวันหนึ่งเขาอาจจะรับเราไม่ได้เนี่ยจิตใจเราจะต่ำลงกว่าเขาเรียกว่าอะไรมันจะ drop ลงอ่ะมันจะ down ลงกว่านี้ไหมเราจะทุกข์กว่านี้ไหม หรือว่าขณะนี้คือทุกข์มันสุดๆไปแล้ว อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่พิจารณาอีกเรื่องนึงก็คือ เราจำเป็นที่ต้องบอกไหม หรือเราจะปล่อยให้เขารู้ด้วยตัวเองก็ได้นะ เช่นสมมติว่าเราใช้ชีวิตแบบแบบนี้ของเราอ่ะมีความสุขของเราอย่างเงี้ย อ่ะแล้ววันหนึ่งเขาอาจจะ เห็นว่าเราเนี่ยสนิทกับเพื่อนเพศเดียวกันมากเกินกว่าเพศตรงข้าม เขาอาจจะค่อยๆยอมรับ ก็ได้ ดังนั้นเนี่ย อันเนี้ย เราสามารถมาพิจารณาได้อีกทีหนึ่งว่า มันเป็นปัญหาหรือเป็นวิธีแก้ปัญหา และตอนนี้เรากำลังเดือดร้อนจากปัญหาหรือว่าเดือดร้อนจากวิธีแก้ปัญหากับตัวเราเอง เพราะวิธีแก้ปัญหาของตัวเราเนี่ยคือ เราไม่สามารถพูดให้พ่อแม่ฟังได้เพราะเรามีความเชื่อ ปัญหาคือเรามีความเชื่อว่าเราไม่ถูกยอมรับจากพ่อแม่ เราจึงแก้ปัญหาโดยการเก็บเรื่องนี้เอาไว้และแบกรับความรู้สึก ไม่เป็นที่ยอมรับเอาไว้กับตัวเอง อันนี้ก็เป็นผลกระทบจากการแก้ปัญหาของเราเหมือนกันนะ เออถ้าเรามองปัญหาไม่ใช่ปัญหาแล้วเรามองว่า วิธีแก้ปัญหาของเรานี่แหละที่สร้างปัญหาให้เรา เออเราอาจจะเจอทางออกก็ได้นะ ทั้งนี้ทั้งนั้นลองไปพิจารณาดูนะครับเพราะว่าตัวตนที่เราไม่ถูกยอมรับเนี่ย ไอ้คนอื่นไม่ยอมรับอะไม่ไม่เจ็บเท่าไหร่นะครับคนในครอบครัวไม่ยอมรับเจ็บมาก และ คน เขาเรียกตัวตัวเราเองอะ ไม่ใช่ใครที่ไหนคนที่ไม่ยอมรับตัวเราคือตัวเราเองอันนี้เจ็บที่สุด อ่ะลองลองพิจารณาดูว่าปัญหานี้จะแก้ยังไงนะครับแต่พี่เข้มจะไม่ไม่เอ่อไม่ไม่ให้คำตอบว่าไปบอกเลยกับครอบครัวเนี่ยหรือว่าไม่ต้องบอกเก็บเอาไว้ก็ได้นะครับเพราะว่า ตัวของคุณคำตอบของคุณคือสิ่งที่มีค่าที่สุดศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ดังนั้นนะครับก็ลองเอาคำถามเหล่านี้ไปคิดสระตะกับตัวเองนะครับ ขอให้คุณยอมรับตัวเองโดยไม่มีเงื่อนไข นะครับขอให้คุณเป็นคนที่ใจดีต่อตัวเองอ่อนโยนต่อตัวเอง นะครับแล้วก็ยอมรับตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไข นะแล้วคุณก็จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขต่อให้ใครไม่ยอมรับเราก็ตาม แต่เรารักในสิ่งที่เราเป็นนะครับโอเคครบถ้วนนะขอบคุณมากทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ Channel อู่ซ่อมความรักของเรานะครับเพื่อนๆสามารถกดปุ่มรับซับได้นะและพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับ part นี้ลากันไปนะครับใครมีคำถามอะไรทิ้งเข้ามาได้นะครับสวัสดีด้วยครับ